ประหยัดเงินได้ถึงเกือบ 2 ล้านบาทกับรถคันนี้เลย Mini Cooper Countryman เครื่องยนต์ดีเซลปี 2016 ราคาเนี่ยไม่ถึง 600,000 สนใจห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ
Yeah, I'm all alone and still learning to let go. I'll carry on my own and find out where I belong. And I just need to move on. I have hope, I'm open to a new place.
สวัสดีครับ พบกับONE2AUTO Channel นะฮะ รีวิวรถมือสองคุณภาพดีส่งตรงถึงบ้านคุณเลยนะครับ วันนี้เรียกได้ว่ามีรถที่น่าสนใจมาก ๆ แล้วก็ฮอตมาก ๆ เลยนะ นั่นคือรถที่เป็นสไตล์ sport cafe และเป็น luxury คันนี้บอกได้เลยว่าทั้งหรูทั้งน่าขับ และใครที่ชอบความเก๋ไก๋นะ คันนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการขับแบบมีสไตล์ด้วยครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ทุกคลิปนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับใครอยากจะได้คลิปไหนรถรุ่นอะไรนะฮะราคาเท่าไหร่หรือว่าโปรโมชั่นพิเศษแบบไหนนะครับพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะฮะเรามีเจ้าหน้าที่คอยตอบแล้วก็ให้ข้อมูลตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ ONE2AUTO ของเรานะฮะตั้งอยู่ถนนกาญจนาภิเษกตรงข้ามสมาคมชาวปากใต้นะเปิดทุกวันทำการเวลา 9 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกาเลยนะฮะและใครนะฮะไม่สะดวกเดินทางมาผมบอกได้เลยว่ามีช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube หรือว่าเว็บไซต์นะครับตรงนี้ครบวงจรเลยนะแต่ถ้าใครต้องการข้อมูลแบบเร่งด่วนนะฮะติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0616745885 ครับไม่ต้องเสียดายไปนะครับผมบอกได้เลยว่าช่วงนี้นะครับเป็นโอกาสทองของใครหลาย ๆ คนที่กำลังมองหารถยนต์ที่เป็นรถ luxury line นะราคาแพง ๆ มาอยู่กับเราบอกได้เลยว่าราคาถูกแน่นอนนะครับประหยัดกว่าไปเกือบ 2 ล้านกับรถคันนี้เลยนะฮะนี่คือ Mini Cooper นะฮะเป็นรุ่น Countryman เครื่องยนต์ดีเซลปี 2016 รุ่น Hightrim นะฮะผมบอกได้เลยว่าคันนี้สวยทั้งคันเลยนะฮะแล้วก็เรียกได้ว่าไม่มีริ้วรอยเลย เจ้าของคนเดิมดูแลรักษาสภาพรถดีมากๆเลยครับในส่วนของรถคันนี้นะครับเป็นรถที่เป็นปี 2016 Countryman คันนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นไซส์ใหญ่สุดในยุคนั้นเลยนะของ Mini Cooper นะครับและเรียกได้ว่าคงความเป็นเอกลักษณ์ของมินิได้ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นในการตกแต่งในเรื่องของกระจังหน้านะครับที่เป็นโครเมียมลายแบบนี้รวมถึงไฟหน้านะครับไฟหน้าของเขานะครับเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็น LED นะครับและในส่วนของด้านหน้านะดีไซน์สวยอยู่แล้วนะฮะเรียกได้ว่าเป็นหน้าแบบหน้าสั้นๆ แบบนี้นะ เดินทางหรือว่าขึ้นเนินเนี่ยสะดวกมากๆเลย ไม่ติดแน่นอนนะครับแล้วก็การตกแต่งฝากระโปรงด้านหน้าก็มีในส่วนของโครเมียมลายด้วยนะมีติดสติกเกอร์เรียบร้อยโลโก้มินินะครับคันนี้บอกได้เลยว่าสภาพสวยนะฮะเหมือนตอนป้ายแดงเลยนะครับและใครที่เอาไปใช้นะประหยัดน้ำมันด้วยนะครับเพราะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับผมเปิดในส่วนห้องเครื่องมาดูเลยนะครับห้องเครื่องสะอาดพร้อมใช้งานผมบอกได้เลยว่าเครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะฮะ 2.0 ลิตร และประหยัดน้ำมันได้ถึง 17-18 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคันนี้นะครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะฮะและที่สำคัญนะฮะคันนี้ให้แรงม้าอยู่ที่ 122 แรงม้าด้วย อัตราการเร่งดีนะฮะแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าฝากระโปรงนะครับนะน็อตเดิมไม่เคยขยับสีเดิมนะฮะสภาพห้องเครื่องสะอาดสวยพร้อมใช้งานการันตีนะฮะไม่เคยมีชนหนักแน่นอนครับซุ้มล้อนะครับเป็นซุ้มล้อขนาดใหญ่นะฮะมีการตกแต่งบังโคลนเนี่ยเป็นพลาสติกสีดำแบบนี้ด้วยกันเลอะนะฮะอันนี้บอกได้เลยว่าเท่บึกบึนสปอร์ตนะฮะล้อแม็กนะครับเป็นขนาด 18 นิ้วเป็นลายเดิมไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะแล้วก็ยางเนี่ยเป็นยางซีรีส์ 225/45 R18 ยางเป็นยางมิชลินนะฮะแล้วก็ตรงนี้ Pilot Sport ทำความเร็วสูงได้แล้วก็ดอกยางเต็มสามารถใช้ได้อีกยาวๆเลยครับในรุ่นนี้นะครับหลังคานะฮะของเขาจะเป็นสีดำแบบ black gloss แบบนี้นะครับแต่ว่าราวหลังคาเนี่ยจะเป็นสีแบบโครเมียมที่เป็นสีแบบด้านๆหรือว่าซาตินโครเมียมเนาะกระจกมองข้างเป็นสีดำแบบ black gloss นะฮะรวมถึงตรงนี้ไฟเลี้ยวนะฮะแล้วก็มีการตกแต่งด้วยโครเมียมด้วยอยู่ด้านข้างของซ้ายขวาของหน้ารถนะฮะนอกจากนั้นนะครับประตูมือจับเนี่ยเป็นโครเมียมพร้อมกับเส้นตัดตรงนี้เป็นโครเมียมลายนะค่อนข้างให้ความรู้สึกสปอร์ตเก๋ๆนะครับแล้วก็ติดฟิล์มเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับด้านข้างมีติดสติ๊กเกอร์นะครับนะตกแต่งจากโรงงานนะครับให้ความรู้สึกว่าของเขาดูทั้งสปอร์ตแล้วก็ luxury ไปในตัวนะฮะมาดูด้านท้ายกันต่อเลยนะฮะคันนี้บอกได้เลยว่าทรงสปอร์ตนะฮะแล้วก็ luxury เก๋มีสไตล์นะครับคันนี้นี่มีสปอยเลอร์หลังมาให้สี black gloss นะฮะมีในส่วนของไฟเบรกดวงที่ 3 ที่ปัดน้ำฝนนะการตกแต่งด้วยโครเมียมลายนอกจากนั้นโลโก้ตรงนี้นะครับมินิแถมยังเปิดประตูท้ายเนี่ยจากโลโก้ได้ด้วยเป็นทรงแฮชแบ็กนะฮะเป็น 5 ประตูนะครับใช้งานได้อเนกประสงค์มากๆเลยเปิดท้ายขึ้นมาดูกันดีกว่าครับด้านท้ายนะครับเก็บสัมภาระได้เยอะสุดในรุ่นนะฮะเพราะของเขาเป็นรุ่นที่เป็นไซส์ใหญ่สุดนะนอกจากนั้นนะครับที่นั่งแถว 2 ยังพับและเก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้ด้วยแบ่งเป็น 3 ส่วนด้วยกันคือ 40 20 แล้วก็ 40 นะฮะตรงนี้ตอบโจทย์ใครที่ต้องการเก็บสัมภาระเพิ่มเติมครับอันนี้ก็ใช้งานง่ายครับผมกำลังดูในส่วนของ book service อยู่เลยนะฮะคันนี้บอกได้เลยว่าอุปกรณ์ครบนะฮะ book service มีให้นะแล้วก็เป็นรถศูนย์ไทยด้วยเข้าสู่ service ตลอดทุกระยะนะครับและนอกจากนั้นนะครับรถคันนี้ยังมีในส่วนของเล่มทะเบียนพร้อมโอนสามารถตรวจสอบได้ด้วยประวัติสวยเจ้าของดูแลรักษาดีมากนะครับคันนี้นะฮะออปชั่นมาแบบจัดเต็มเลยนะครับเจ้าของคนเดิมดูแลรักษาดีมากเลยนะพวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านหุ้มหนังเดินด้ายตะเข็บสีดำแล้วก็มี paddle shift ด้วยรวมถึง multifunction เอยแล้วก็ในส่วนของ cruise control เอยนะตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานความสะดวกสบายความปลอดภัยเนี่ยมาครบเลยนะหน้าจอตรงกลางนะครับเป็นหน้าจอ Entertainment ที่มีขนาด 6.5 นิ้ว แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นดีไซน์ที่เป็นแบบ sport cafe ทรงกลมนะให้ความรู้สึกว่ามันเก๋แล้วก็ไม่เหมือนใครด้วยแอร์ปรับอากาศนะฮะช่องแอร์เป็นทรงกลมทรงสปอร์ตนะฮะเรียกได้ว่าดูสปอร์ตนะสะดุดตามากๆเลย ในส่วนของวิทยุนะครับสามารถฟัง MP3 CD ได้นะครับแล้วก็แอร์ปรับอากาศเนี่ยมีระบบแอร์ออโต้ด้วยนะครับเกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะ6 สปีดแล้วก็เป็นระบบไฟฟ้าด้วย นอกจากนั้นนะครับสภาพเบาะภายในนะเป็นเบาะหนังนะครับเดินด้ายตะเข็บสีดำสวยสุดๆเลย ดีไซน์ภายในนะครับที่เป็นขอบประตูนะยังเป็นวงรีด้วยตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของการตกแต่งแบบโครเมียมซาตินนี่ขอบประตูนะครับถ้าดูจากฝั่งซ้ายและขวานะมันจะเป็นวงรี แล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของดีไซน์ภายในตัว บอกได้เลยว่าคันนี้นะมินิเนี่ยค่อนข้างใส่ใจในเรื่องของการออกแบบและการดีไซน์ที่ออกมาแบบโมเดิร์นแบบนี้นะครับและพาดูตัวรถคันนี้เรียบร้อยนะครับเราก็มาดูราคากันนะครับคันนี้บอกได้เลยว่านี่คือ Mini Cooper ปี 2016 นะฮะรุ่น Countryman แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 นะเป็นรุ่น High Trim นะครับคันนี้ประวัติสวยเล่มทะเบียนพร้อมโอน แล้วก็ในส่วนของตรงนี้มีการเข้า service ศูนย์ทุกระยะด้วยนะและที่สำคัญนะครับมี warranty จากONE2AUTO 3 ปี 30,000 โลด้วยใช้แล้วก็สบายใจแน่นอนมั่นใจได้เลยว่าของเราเนี่ยดูแลดีมากๆเรื่องของบริการหลังการขายนะรถคันนี้เนี่ยเหมาะกับใครผมบอกได้เลยนะใครที่กำลังมองหารถประมาณราคาเนี่ยไม่เกิน 600,000 คันนี้จะตอบโจทย์แน่นอนแล้วก็ถ้าเทียบกับรถญี่ปุ่นแล้วความปลอดภัยคันนี้น่าจะดีกว่า และในส่วนของการขายต่อหรือว่าความคุ้มค่าคันนี้บอกได้เลยว่าก็คุ้มค่าแน่นอน เพราะว่าซื้อไปใช้ต่อเนี่ยราคาไม่ตกแน่นอนครับนี่คือ Mini Cooper Countryman นะครับเป็นเครื่องยนต์ Cooper D นะครับหรือว่าเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ประหยัดน้ำมันด้วยเดินทางสะดวกไปไหนก็กำลังแรงม้าค่อนข้างเยอะนะฮะ ใครที่ชอบในส่วนของทรงที่เป็น sport luxury แล้วก็เป็นสไตล์แบบ sport cafe ต้องคันนี้เลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่ต้องการปรึกษาในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะครับบอกได้เลยว่าของเรามีไฟแนนซ์เนี่ยบริการคุณลูกค้ามากกว่า 10 สถาบันเลยนะและใช้เวลาจัดไฟแนนซ์เนี่ยชั่วโมงเดียวรู้ผลอีกอย่างหนึ่งนะครับเอกสารง่ายด้วยใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นนะคันนี้บอกได้เลยว่าผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 10,000 บาทต่อเดือนก็เอาคันนี้ไปใช้งานได้เลยนะอย่าลืมนะครับสนใจต้องการคำปรึกษานะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0616745885 นะครับ ONE2AUTO ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมต้องที่ ONE2AUTO เท่านั้นนะครับ